สวัสดีค่ะ จิ๊บ BNK48 ค่ะ วันนี้จิ๊บก็อยากจะมาเชิญทุกคนนะคะ กดติดตามช่อง Dailynews Live_TH ถ้าใครไม่อยากพลาดความน่ารักของพวกเรานะคะ อย่าลืมติดตามด้วยนะ กดกระดิ่งด้วย ถ้าไม่อยากพลาดนะ
ดวงเดลินิวส์ by อาจารย์คฑาชินบัญชร
ค่ะ
ต่อไปปีฉลูค่ะ
ปีฉลูปีวัวค่ะยังไงคะอาจารย์ขา
ปีฉลูจู้ฮุกกรูค่ะในช่วงสัปดาห์นี้
อืม
22-28 กรกฎาคม
อืม
ต้องระมัดระวังเล็กๆเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์และคำพูดแต่เด่นสุดๆเกี่ยวกับเรื่องของการงานและความรัก
อ๋อ อ๋อการเงินการวางความรัก
ความรักจะได้เกิดจากเรื่องของอะไรของเพื่อน
อ๋อเพื่อนเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่ออีกแล้ว
จะเจอเพื่อนแนะนำไม่ใช่คิดไม่ซื่อเขาคิดไม่ซื่อก็ดีสิเราชอบแต่ว่าเขาจะแนะนำเพื่อนมาให้รู้จักเป็นเพื่อนของเพื่อนหรือจะเป็นเพื่อนเขาหรือเป็นน้องเขาพี่เขาคือเหมือนเกี่ยวดองกัน
อ๋อไม่ใช่เพื่อนสนิท อ๋ออ๋อมีเพื่อนแนะนำให้รู้จัก อืม เกี่ยวดองกัน
หรือว่าเขาเป็นคนแนะนำให้อันนี้ถือว่าความรักจะเกิดจากเพื่อน
อืมอือฮึ อือฮึ
ไม่ใช่เฉพาะว่าเป็นแค่เพื่อนเป็นแฟนแฟนเป็นเพื่อนแต่ว่าจะได้จากที่เพื่อนแนะนำ
อืม อืมอืม
อันนี้แปลว่าเพื่อนหวังดี
เพื่อนหวังดีแนะนำก็ฉันเห็นเธอโสดไงเออเนาะนี่คนนี้สิรับรองแซบแซบแซบลืม
เดี๋ยวตายแล้วโสดมานาน ใช่ แบบแต่ต้องระวังด้วยนะบางทีเผลอแนะนำเพื่อนนี่เธอเนี่ยคนนี้ดีมากเลยแซบฉันลองมาแล้ว
ไปทำไมคะ มีเจ้าของอีกแล้ว <laughs> สมบัติผัดกันชม
อะไรว่ากินอะไร
ฉันชมมาแล้วฉันก็ให้เธออะไรอย่างงี้ปะ
ฉัน กินแล้วฉันให้เธออย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาไม่เอาความรักเราต้องจริงใจมีความจริงใจต่อกัน
มันต้องดูแลกันนิดนึง ใช่นะอันนี้ก็สำคัญคนที่ปีฉลูก็จะได้ก็จะเจอความรักจากเพื่อนดูแลนะส่วนในเรื่องการเงินดีมากเพราะว่ามีลาภลอยฟลุกๆในช่วงวันที่
อืม อืมค่ะ การเงินดีดีเลิศเลยอ๋อรับรับฟุก
24 ถึง 27 กรกฎาคมมีเกณฑ์ขยับขยายในเรื่องการเงินแล้วก็ที่รอคอยมานานด้วยเช่นการขยายวงเงินกู้ขอเพิ่มทุนอยากที่จะมีเงินเพิ่มขึ้นมาหรือว่ากำลังอยากจะขายทรัพย์สินเนี่ยมีเกณฑ์สำเร็จดีนะฮะรวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยที่ดินต่างๆนะ
ค่ะ คือ อืม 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 ค่ะ ค่ะ อือหืออืม
ดาวที่ดีดวงหนึ่งคือดาวไทอิม
อืมไทยอิม
ไทอิมคือดาวพระจันทร์
ดาวพระจันทร์ยังไงคะอาจารย์
ดาวพระจันทร์นี่แสดงให้เห็นถึงว่าในเรื่องของความรักนะในเรื่องของการงานที่เกี่ยวกับของสวยงามเครื่องประดับจิวเวลรี่อัญมณี
อือหือ อืม อ๋อ ทุกอย่าง everything
เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องประดับ
กับเครื่องประดับอ๋อใช่ใช่ accessory jewelry
อัญมณีจิวเวลรี่ เด่นเป็นพิเศษ
อุ้ยก็ได้นะจิวเวลรี่อ่ะอย่างงั้นมาดามเฟิร์สก็ขายได้สิคะ
ขายได้ค่ะจะตุ้มหู
ทับทิมกรอบอ่ะ
จะบ้าเหรอนั่นไม่ใช่จิวเวลรี่นั่นของกิน
อ๋อนั่นอาหารนะคะอ๋อไม่ใช่
สับสนนะนี่สับสนทั้งสมองนะเนี่ย
หิวค่ะหิวหิวตลอดเวลา
แต่ทำกินทำก่อนต้องมีไอ้นี่ด้วยนะมะพร้าวกะทิ
มีอะไรคะ โอ้ย
มะพร้าวกะทิแล้วก็แห้ว
อาจารย์เนี่ยเอาอีกแยะคุยเรื่องอาหารอีกแยะ
แล้วก็น้ำเชื่อมอ่ะจะต้องอบควันเทียน
มันๆแล้วแบบข้นๆเนอะอาจารย์
สุดยอดมากๆนะเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสหากินได้ที่ตลาดสวนหลวง
กรุบกรุบกรอบกรอบๆอ่ะ อ่ะตลาดสวนหลวงไป
แล้วก็ที่อีกที่หนึ่งนะเชงซิมอีสถานโลกัน
อ๋อเซ็งซิมอี
ที่เจริญกรุงแต่เดี๋ยวนี้เขามีหลายสาขานะแต่ที่เจริญกรุงเนี่ยต้องไป
อืม ต้องเด็ดต้องเด็ดเพราะที่แรกนะ
เพราะว่าลูกชายเขาหน้าตาดี
อ๋ออาจารย์คือจะให้ไปเพอลูกชายหน้าตาดีนั่นเองค่ะแต่เดี๋ยวมาดามเฟิร์สต้องไปค่ะอยากจะไปดูลูกชายหน้าตาดีหรือเปล่า
หน้าตาดีจริงนะ